สวัสดีครับพบกับ somchat fishing ครับผมตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ วันนี้นะครับ หลังจากเลิกงานมามาแวะดูนาๆนะครับ มาตกปลายามเย็นกันครับ สองสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีตัวกินบ้างหรือเปล่านะครับผม กลับมาก็เหงาๆครับ มาดูเขาตกปลาบ้าง พอดีลงเหยื่อไปสี่คันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามชมครับผม โอ้ มาแล้วครับผม ปลาอะไรนะครับ ปลากดหรือเปล่า โอ้ปลาดุกนะครับ สงสัยกินไส้เดือนหรือเปล่า อ๋อ กินเม็ดเหรอ อืม กินตุ้งติ้งครับ กินเม็ดโฟมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ของชอบไม่กินครับ โอ้ไซส์ใหญ่เหมือนกันครับผม กินตอน เข้ามาถึงเย็นๆแล้วครับ ช่วงนี้บรรยากาศเงียบสงบ ไม่ตรงไม่ตอดเลยครับ นานาก็จะเริ่มกลับกะ ตกมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวมาดูสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับว่าจะมีปลาป่ะ ลงไว้สามสี่คันครับ ยังเงียบอยู่เลยตอนนี้ บรรยากาศยามเย็นครับ ท้องฟ้า เหมือนฝนจะมา เหมือนจะมีฝน วันนี้ตกมาจนถึงมืดค่ำเลยนะครับผม ได้แต่ตอดครับยังไม่ได้ดึงครับ มีนานาอยู่ด้วยครับกำลังจะกลับครับผม ได้ปลาไปพอสมควรครับ พอได้ต้มยำทำแกงบ้างวันนี้ ปลาไม่ค่อยกินครับ ลองมาดูเฉยๆครับผม ตกเล่นๆดู ว่าจะมีอะไรแปลกๆมากินบ้างครับ น้าก็กำลังจะกลับครับผม ได้ปลาดุกไปตัวหนึ่ง ตะเพียนปลานิลไป ห้าหกตัว พอได้แกงครับ
ไปแล้วครับ
ครับผม ค่อย
มืดแล้ว
ค่อยๆไป
ที่แรกผมว่าจะเอาไฟเดืออะไรมาด้วย ต่อเรียบร้อยไม่ได้เอามา
Alright, alright, alright.